กรมการพัฒนาชุมชนค่ะเตรียมความพร้อมในการจัดงานศิลปาชีพประทีปไทย OTOP หลอมดวงใจด้วยพระบารมีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มุ่งกระจายรายได้สู่ชุมชนและกระตุ้นเศรษฐกิจในภาพรวมของประเทศผ่านโครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ซึ่งถือว่าเป็นโครงการสำคัญที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากให้มีความเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจมหภาคนะคะ โดยรวบรวมงานหัตถศิลป์จากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพและสุดยอดสินค้า OTOP ทั่วไทยคาดการณ์ว่าประชาชนจะเข้าร่วมงานไม่น้อยกว่า หนึ่งแสน คนและยอดเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า หกร้อย ล้านบาทค่ะเป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชนกระตุ้นเศรษฐกิจในภาพรวมของประเทศโดยงานจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบแปด สิงหาคมนี้ณ อาคาร Challenger หนึ่งถึงสาม Impact เมืองทองธานีค่ะ